ชวนเพื่อนๆทำ Challenge 30 วัน เราจะฝึกโยคะหน้ากันวันละ1ท่า ถ่ายรูป before ไว้ วิธีถ่าย เดี๋ยวจะแปะโพสต์ไว้ให้นะคะ ส่วนใบหน้าเพื่อนๆจะแต่งหน้าก็ได้ หรือจะไม่แต่งหน้าก็ได้ จะตื่นมาทำเลยก็ได้ ทำตอนไหนก็ได้ เราจะทำกันวันละ1ท่า มาเริ่มแรกกันวันนี้เลยดีกว่า วันที่1นะ เราจะทำ The Chest Opener ท่านี้นะจะช่วยคลายช่วงของคอบ่าไหล่และเปิดหน้าอกของเรานะคะ และจะแก้ posture ของเราให้ดีขึ้น posture มีความสำคัญกับใบหน้าด้วยนะคะ นั่งก็ได้ยืนก็ได้ แต่ให้ตัวตรง หูให้ตรงกับไหล่ คอไม่ยื่นมาข้างหน้าหรือไม่หงายไปข้างหลัง เอามือแตะไหล่นะคะ แล้วให้ข้อศอกมาชิดกัน หายใจเข้าเราจะขยับข้อศอกขึ้นไปข้างบนนะคะ แบบนี้ หายใจออกหมุนหัวไหล่ลงมาบีบสะบักข้างหลังค่ะ เราจะทำไปด้านหน้า5รอบนะคะ แล้วเราจะกลับด้านไปด้านหลังอีก5รอบค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่2แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะหมุนย้อนกลับไปข้างหลังนะ หายใจเข้า ให้ขยับไปข้างหลังแบบนี้ วาดขึ้นไปข้างบน ให้หายใจออก ให้ขยับลงมา ขณะทำให้เพื่อนๆระวังว่าข้อศอกขยับไปพร้อมๆกันนะคะ แบบนี้ แบบนี้ไม่เอานะคะ ด้านหน้าเช่นกันค่ะ แบบนี้ไม่เอานะคะ เราจะให้ข้อศอกไปพร้อมๆกัน แบบนี้ ด้านหลังนะคะ 5 ครั้งค่ะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ